สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแข่งบีเบตแอคนะครับ วันนี้มี วิซ่าลอสกับ เบเบจิ๋ว นี่คือเบเบตนะครับ อันแรกของผมที่ผมเพิ่งเห็นนะครับ เพิ่งเจอ นะครับ มาดูกันว่าวิซาลอส กับเบเบตจิ๋ว มาดูกันว่าใครจะชนะ ใครเชียร์วิซาลอส ใครเชียร์เบเบตจิ๋ว ไม่มาดูเบเบตจิ๋วก่อนเลย แป๊บนึงนะครับ ขออีเบเบจิ๋วก่อน ขอลองอีกรอบนึง แป๊บเดียวมันก็หยุดนะครับ ผมอยากได้แบบนี้อีก5 อันอะ ได้อยากทำ คิดว่าจะเอาไปทำเป็นบิดนะครับ คลิปมีเพียงแค่นี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย